ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ปาฏิหาริย์รกแมว เครื่องรางหายากที่ช่วยเรียกทรัพย์ ส่งเสริมโชคลาภ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เชื่อว่าคนไทยหลายคนคงได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อตั้งแต่โบร่ำโบราณ เกี่ยวกับการบูชารกแมวกันมาบ้างแล้ว โดยเฉพาะปาฏิหาริย์ของการบูชารกแมว ที่เชื่อกันว่าเป็นสุดยอดเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลอย่างหนึ่ง กับผู้ที่บูชาครอบครอง ไม่ว่าเรื่องของการปกปักรักษาให้แคล้วคลาดปลอดภัย ดลบันดาลให้เกิดเรื่องดีๆ ในชีวิต รวมทั้งโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา และให้คุณด้านเมตตามหานิยม นับเป็นของดีที่หายากทีเดียว สำหรับรกแมว โดยธรรมชาติของแม่แมวจะหลบไปคลอดลูกในที่ลับตา และแม่แมวส่วนใหญ่จะกินรกของตัวเองตามสัญชาตญาณของสัตว์ แต่ถ้าแม่แมวตัวไหนให้โชคกับเจ้าของมันไม่กินรกเข้าไป เจ้าของแมวถือว่ามีโชคลาภ สามารถเก็บรกแมวมาไว้ติดตัว เพื่อเรียกทรัพย์และส่งเสริมโชคลาภได้ อีกทั้งยังเหมาะกับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคเป็นอย่างมาก วันนี้เราจึงมานำเสนอเกี่ยวกับคาถาบูชารกแมว วิธีบูชารกแมว และวิธีเลี้ยงบูชารกแมว เพื่อตอบข้อสงสัยให้กับผู้ที่สนใจ อยากจะหารกแมวมาบูชาเพิ่มเป็นตัวช่วยอีกทางค่ะ รกแมวคืออะไร รกแมวเป็นเครื่องรางของขลังตามธรรมชาติ โดยทั่วไปเชื่อกันว่าเป็นเสมือนเมตตามหานิยม เป็นของดีที่หายาก เพราะโดยธรรมชาติของแม่แมวจะหลบไปคลอดลูกที่ลับตา และแม่แมวส่วนใหญ่ก็จะกินรกของตัวเองตามสัญชาตญาณของสัตว์ แต่หากแม่แมวตัวไหนให้โชคแก่เจ้าของ โดยไม่กินรกเข้าไป เจ้าของแมวก็ถือว่ามีโชคลาภ สามารถเก็บรกแมวมาไว้ติดตัว เพื่อเรียกทรัพย์ และส่งเสริมโชคลาภได้ ปาฏิหาริย์ที่เกี่ยวกับรกแมว เป็นที่เชื่อกันว่า การที่มีรกแมวไว้บูชานั้น จะช่วยส่งเสริมโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ทำให้หากินคล่อง หาเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ หรือที่เก็บเงินเก็บทอง เมื่อใช้หมดแล้ว รกแมวก็จะช่วยเรียกทรัพย์กลับมา เหมาะสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพทุกอาชีพ อีกทั้งยังเหมาะแก่ผู้ที่ชอบเสี่ยงโชค อย่างเช่น การซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่ และมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งที่ผู้ที่มีรกแมวบูชา ออกมาเล่าประสบการณ์ความโชคดีจากการถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล หลังจากนำรกแมวมาบูชาที่บ้าน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณส่วนบุคคล เช่นเดียวกับคุณป้า ชาวเพชรบูรณ์ วัย 61 ปี ชาวบ้านหมู่ 2 ตำบลซับสมอทอด อำเภอบึงสามพัน ที่มีความเชื่อเรื่องรกแมว ได้เก็บบูชาเอาไว้ จนนำมาซึ่งโชคลาภ ถูกรางวัลที่ 1 จำนวนสองใบ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 หมายเลข 132903 รับ 12 ล้าน โดยผู้สื่อข่าวเดลินิวส์ออนไลน์ ได้เดินทางไปที่บ้านของคุณป้านี เพื่อสอบถามถึงความเป็นมาของความโชคดีในครั้งนี้ โดยป้านีเล่าให้ฟังว่า ตนเองเป็นแรงงานรับจ้างก่อสร้าง มีรายได้วันต่อวันเท่านั้น ซึ่งก่อนจะถูกหวย ฝันว่ามีหญิงชรามาบอกให้นำไข่จำนวนแปดใบ และข้าวสารไปไหว้พระบนหิ้ง แล้วจะมีโชค เมื่อตื่นขึ้นมาจึงตีเลขตามความฝัน ก่อนจะไปซื้อสลากได้มาสองชุด รวมสี่ใบ คือเลขท้าย 908 กับ 903 และที่ถูกรางวัลที่ 1 ตอนแรก ป้าคาดหวังแค่ถูกรางวัลสองหรือสามตัวท้าย เพื่อนำเงินไปจ่ายค่าเทอมให้หลานจำนวนห้าคนที่ติดค้างทางโรงเรียนเอาไว้ แต่กลับได้โชคใหญ่ ถูกรางวัลที่ 1 มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมาก ดีใจมากที่สุดในชีวิต เพราะไม่เคยคาดฝันมาก่อน ยอมรับเลยว่า พอรู้ว่าถูกจริงๆ ใจมันเต้นรัวๆ เหมือนจะออกมานอกตัว พอตั้งสติได้ ก็ตรวจทานเลขอีก 3-4 ครั้ง เราถูกรางวัลที่ 1 จริงๆ ป้าบอกตัวเองอย่างนั้น ป้านีกล่าว ป้านียังบอกว่าชีวิตตนเองก็มีความสุขตามอัตภาพ ประสาชีวิตคนชนบท ก็ไม่ถึงขนาดยากไร้ แต่ก็ไม่ได้ร่ำรวย เพราะเราไม่เลือกงาน มีงานทำทุกวัน และมีพืชผักแถวบ้าน เก็บกินได้โดยไม่ต้องซื้อ ป้าจะสอนลูกหลานให้กินง่ายอยู่ง่าย ใช้จ่ายด้วยความพอดีกับรายรับรายจ่ายของเรา และอย่าเป็นคนเลือกงาน รวมทั้งต้องมีความซื่อสัตย์มาเป็นอันดับแรก แล้วเราจะไม่อับจน ส่วนสิ่งที่คิดว่าให้โชคและเป็นคุณแก่เราอีกก็คือ รกแมว คนโบราณเชื่อเป็นของดีของวิเศษที่ให้คุณทางโชคลาภ เกื้อหนุนให้ผู้ครอบครองทำมาค้าขึ้น ของสิ่งนี้ป้าได้มานานแล้ว จากการนำแมวจรจัดมาเลี้ยง แล้วมันก็ออกลูก ครั้งนั้นแม่แมวได้คาบรกมาวางให้ข้างๆ ที่นอน ป้าก็เลยนำมาบูชา และขอโชคลาภ วิธีการเก็บรักษารกแมวตามความเชื่อของคนไทย การเก็บรกแมวทำได้โดยนำรกแมวไปคลุกกับผงขมิ้น หรือผงแป้ง หลังจากนั้นนำไปตากผึ่งลมจนแห้งสนิท แล้วจึงนำมาเลี่ยมใส่กรอบไว้บูชา โดยห้ามตัดแบ่งรกแมว สามารถพกไว้ติดตัว หรือเก็บไว้ในที่เก็บเงินเก็บทอง ที่บ้าน หรือร้านค้า สำหรับผู้ประกอบกิจการค้าขายก็ได้ สวดคาถาบูชารกแมวเป็นประจำ นอกจากนั้นตามความเชื่อของผู้คนบางกลุ่ม ก็มีการปิดแผ่นทองคำเปลว และให้พระอาจารย์ที่นับถือช่วยปลุกเสกให้ ข้อปฏิบัติในการบูชารกแมว 1. หลังจากบูชารกแมวมาแล้ว ควรตั้งชื่อให้แก่รกแมวให้เรียบร้อย 2. ก่อนนำรกแมวเข้าบ้าน ให้จุดธูปขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง เพื่อเปิดทางให้รกแมว 3. เมื่อนำเข้าบ้าน แล้วให้หาภาชนะใส่ อาจใส่ไว้บนพานก็ได้ แล้วให้หาผ้าสีแดงมาวางรองไว้ 4. ให้เลี้ยงบูชารกแมวด้วยน้ำ นม อาหารแมว ปลาทู หรือสิ่งที่แมวชอบกิน สามารถเลี้ยงและสวดบูชารกแมวได้ทุกวัน ทุกวันพระหรือวันเกิดก็ได้ 5. พกติดตัวไว้ในกระเป๋า หรือกระเป๋าสตางค์ด้วยเสมอ หากจะเจรจาค้าขาย พูดคุยกับผู้ใหญ่ หรือก่อนจะเสี่ยงโชค ก็ให้กล่าวคาถาบูชารกแมว และภาวนากับรกแมวให้ช่วยเรื่องนั้นๆ ก่อน โดยสามารถบนด้วยปลาทูก็ทำได้ 6. เวลาไปวัดทำบุญ ให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้รกแมวด้วยทุกครั้ง การไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนำรกแมวเข้าบ้าน ก่อนนำรกแมวกลับมาบ้าน ให้ขอเจ้าที่ที่บ้านก่อน โดยใช้ธูป 12 ดอก หรือ 16 ดอก และกล่าวว่า ข้าพเจ้าชื่อ ให้บอกชื่อและนามสกุล อยู่บ้านเลขที่ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแห่งนี้ที่ปกปักรักษาบ้านของข้าพเจ้า จงเปิดทางให้รกแมว ชื่อ ให้เข้าออกบ้านได้โดยสะดวก เพื่อเสริมทรัพย์ เสริมบารมี การค้าการขาย โชคลาภ เมตตามหานิยม ขอให้เจ้าที่ช่วยเปิดทางให้รกแมว ชื่อ ด้วยเถิด คาถาบูชารกแมว หลังจากไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เพื่อเปิดทางให้แก่รกแมว พร้อมกับตั้งชื่อให้รกแมวแล้ว มาดูวิธีการสวดบูชารกแมว แบบฉบับของหลวงปู่คำบุ คุตตจิตโต เป็นพระสงฆ์ที่เล่าขานกันว่ามีพุทธาคมเข้มขลัง แห่งวัดกุดชมพู ตำบลกุดชมพู อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี โดยเริ่มจากจุดธูปห้าดอก ตั้งนะโมสามจบ จากนั้นกล่าว Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. มะอะอุ มานีมามา มาซื้อของเรา มารักเรา มาหาเรา มาสิมา สวดเก้าจบ หลังจากกล่าวคาถาบูชารกแมวจบแล้ว ตั้งจิตระลึกถึงคุณของหลวงปู่คำบุ และครูบาอาจารย์ แล้วอธิษฐาน การบูชารกแมวเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นอกเหนือจากการบูชารกแมวไว้แล้ว การสวดมนต์ นั่งสมาธิ บำเพ็ญบุญเป็นประจำ ก็ยังเป็นสิ่งควรทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เรามีสติ สมาธิในการทำงาน การตัดสินใจสิ่งต่างๆ ในการดำเนินชีวิตประจำวัน หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถา บทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆ มาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ